น้องหมาอามีกับอาเหมยนอนรอฉันข้าว ให้แม่ชีฉันเสร็จก่อน นอนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มี อามี ป่า เหินหางดุกดิกดุกดิกดุกดิก อย่าเฝ้า
นี่
เฮ้ยอีหมีอุ่นอีหมีเห็นหมีปะ เห็นอีหมีหมีเอิ้นหมีเอิ้นหมีเอิ้นไหมมาเว้ยไม่ได้เปียผมหายคืองามแท้
เอาถุงปลานี่บ่แม่กินบ่ซั่นเขาอิ่มแล้ว
หืม อืม
สวยเฮาไม่ใช่เลย
เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะคะ เช้านี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสดี แม่ชีก็มาดู ผักที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นแตงนะคะ เป็นแตงที่ กำลังจะออกดอก กำลังออกดอกแล้ว ส่วน ส่วนตรงนี้คือผักแป้นกำลังปลูกหรือผักกุยช่ายถ้าจำไม่ผิดแต่แถวนี้เรียกเรียกผักแป้น ถั่วก็กำลังงาม ต้นข้าวโพดแม่ชีกำลังสวย ข้าวโพดปลูกไว้นะคะ ข้างนอกสวนก็จะมีดอกไม้ สีเหลือง สีชมพูสวยงาม ก็จะปลูกข่าไว้ด้วย ต้นมะเขือก็กำลังสวย
ไหว เอ๊ะขึ้นมากขึ้นเลย ตอนนี้ยังสิเลยหนีไปทางไม่เนี่ย มันสิเดี๋ยวเห็นทางคุณที่ไหนบุ
ตาดีโพดติ
เจ้า เจ้าว่าทางไหนมีงาไว้ เดี๋ยวไว้ที่ไหนบุ
อันแต่งไว้ให้แล้วบ่มา
เออ นอนหลายตากับจิติดกันไว้อย่างว่าเห็นไหม
อืม
นอนหลายก็ได้ ไปใส่กับพ่อไปแล้ว ตอดนั่นแล้ว นั่น น้ำหาวางเย็นว่างไหนร่มพัดอ่ะ
มีเศร้ารถบ้าน ใดบุญนี่มาหาหยา เลยบอกไปถามพระอาจารย์ก่อนสั่น งานไม่ใช่หนึ่งกับเสียเอาเบิดแล้วเนาะ
แม่ชีทำหมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นไว้ถวายพระ ในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้า หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น สูตรบ้านๆ อร่อยนะคะ แม่ชีเป็นคนทำเอง บรรยากาศหลังฝนตก ใหม่ๆ ข้าวโพดกำลังโต ในสวนของแม่ชี ดอกไม้ก็บานชุ่มฉ่ำ ต้นพริกต้นมะเขือก็สดชื่นดี